ค่ะ อันนี้อ่า น้ำเอ่อน้ำพุร้อนโป่งเดือดใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะถ่ายถ่าย
มันจะได้ยินว่ะ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ถามถามเนี่ย
ค่ะได้ยินค่ะได้ยิน
ถามหัวหน้าได้ยิน
ค่ะได้ยินค่ะ
ให้ถามนี่
ค่ะได้ยินค่ะ
เอ่อตอนนี้ผมอยู่กับ
ค่ะ
หัวหน้า อุทยานห้วยน้ำดัง ท่านบัญชา ตอนนี้เรายังกำลังอยู่ที่กลุ่มเดือดครับ ก็เป็นสถานท่องเที่ยว ที่หนึ่งที่ใครจะมาสัมผัสลมหนาว ในนี้ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสตาร์ทหนาวแล้วนะครับ ก็ ขอโชว์โป่งเดือดก่อน โป่งเดือดตอนนี้สมบูรณ์เต็มที่กับการต้อนรับมาตรการความปลอดภัย ที่ทาง หัวหน้าอุทยาน ได้กล่าวไว้ในวันนี้ก็สอบถามหัวหน้าตอนนี้หัวหน้าบรรยายในเรื่อง เรื่อง การรักษาความปลอดภัย สำหรับนักท่องเที่ยวสองเรื่อง จัดการขยะที่เป็นที่ สามความเตรียมพร้อมในการที่ว่าใครมาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็
ครับสวัสดีครับคือ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ที่ ใครขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในหนาวนี้นะครับ ที่แรกคือน้ำพุร้อนโป่งเดือดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ห่างจากเชียงใหม่ประมาณสักไม่ถึงแปดสิบกิโลนะครับ เราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของ เส้นทางเข้าถึงนะครับได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็มี บ้านพักนักท่องเที่ยว มีที่แช่น้ำแร่นะครับแล้วก็สามารถเดินชมธรรมชาติ ก่อนที่เราจะขึ้นไป ท่องเที่ยวรับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับก็ขอเชิญชวนมาแวะที่น้ำพุร้อนโป่งเดือดป่าแป๋ครับ ในส่วน ของการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่เราก็มี ลานกางเต็นท์สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาตินะครับสามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่อง ความปลอดภัย เรามีชุดกู้ภัยของอุทยานนะครับ แล้วก็มีห้องปฐมพยาบาลแล้วก็มี ยาไว้คอยดูแลนักท่องเที่ยวในเรื่องของการเจ็บป่วยในพื้นที่นะครับ ในส่วนการจัดการขยะเราก็จะมีโครงการ นะครับที่เป็นนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือ โครงการ ทำดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มีกิจกรรมในเรื่องของ การ ห้ามนำบรรจุภัณฑ์จากโฟมเข้าไปในเขตอุทยาน ห้ามนำ และก็รณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกในอุทยานนะก็มีกิจกรรม แลกถุงผ้านะครับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ เออหรือว่าไม่ทราบ ว่ามีการห้ามนำถุงพลาสติกเข้าอุทยานเราจะมีถุงผ้าไว้คอย ให้ท่านได้ยืมที่ด่านเก็บค่าธรรมเนียมทุกที่นะครับพอท่าน เดินทางกลับก็มาคืนที่ด่านเก็บค่าธรรมเนียมนะครับเป็นการลด จำนวนขยะให้กับอุทยานนะครับ อีก ประเด็นหนึ่งคือเราได้จัดเตรียมที่ทิ้งขยะ ประเภทแยกขยะนะครับก็ ก็มีที่ทิ้งขยะ ไว้เพียงพอนะครับ แล้วก็มีการจัดที่แยกขยะนะครับเพื่อลด ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
โอเค